ได้เยอะ ปี รุ่น วี สอง เออ นะทุกคนบูม วี สอง นะ อันนี้จะเป็นอะไรวะ บูม วี สอง เราเคยได้ไปแล้วแต่แบบ นั่นแก นั่นขอ เน็ตค้าง นะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเล่นนี้กันก่อนเพื่อความ ฉันติดแก คือมันต้องรอเพิ่มนะทุกคนบอสมันครบสิบห้า คนแล้วคือเข้าท่อไม่ได้เหรอ เราจะเอา อืม a mover นั่นนี่สาม สอง ทุกคนดูเวลาคือรอนานมาก เมื่อไหร่จะได้เข้า โอ้พอครบแล้วทีก็ไม่ครบเข้าปีกว่าจะมาถึง นะคะผม รอมันแปดปีแล้วนี่เราก็ ยี่สิบเก้าแล้ว <laughs> ลาเล่นลาเล่น ก็ติดนิดนึงรอนานอยู่ เนี่ยทุกคน อุ้ย ไม่ใช่เหรอ <coughs> เขาต้องเงียบๆนะครับเดี๋ยวจะพากเสียงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษให้ทุกคนดูนะมันง่ายมาก เดี๋ยว อะตุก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  อะไร คุณเอออะไรเงี้ย คือมือเป็นไร มือกระตุกหรืออะไรอืมอืม แปลไทยแปลไทยสักทีเถอะฉันแน่ใจว่า ไม่ เดี๋ยวทำไมพวกคุณทุกคน ไม่เคยอ่านจบใช่ปะ อ่านเนี่ย แกไปว่างๆแกไปหาอ่านมันนะ ก็เสียเซลล์ภาษาแกมาปวด คืออะไรอะทดลองแล้วแบบเต็มก็เลอะเหมือนกันเหรอแล้วก็ทดลองคนอื่นไปด้วยเลยเหมือนตัวเองอย่างเงี้ย ป๊า เก็บแอปเปิลไว้ให้หนูด้วยนะ เก็บแอปเปิลไว้ให้หนูด้วยนะ ออกมาแล้วทุกคนมันออกมาแล้ว my god ฉันจะไปต้อนรับคนอื่นๆ ไป ไอ้ยะ ไม่ทำใส่ มันจริงห้าอุ้มไม่เดี๋ยวอุ้มนอนนะ จะวน กลับมา วน มา อือหือ มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เพลงสี่ จบ
ขึ้นมาอีกรอบนึง
ฉันจะงอนกลับมา สาธุ มึงต้องเหลียวมองด้วยอะ เฮ้ย นี่มันเหลียวมองแถวนี้ คือฉันต้องรอเธอลำก่อนเธอจะเสร็จ <coughs> คือ เกาคันหลังอ่ะคำแมปคำแมปได้ไหมอ่ะ <coughs> เฮ้ยเกาคันหลังอ่ะ คำแมปคำแมปได้ปะ มันไปล่อมันสักหน่อยก็ได้นะ เฮ้ยเห็นไหม
เลิกดื่มได้แล้ว มันทำ ไอ้ปะโถทำร้ายร่างกายนะ ข้ารู้ว่าท่านโศกเศร้า มหาเสนา
ไป
แล้วในฐานะบุตรสาวก็ไม่ได้ออกจากวังไปสู่ครั้งสุดท้าย ใช่ไหม มหาเสนาจากไป ช่วงเวลาแบบ
โอเคไป
เขาจะต้องเข้าใจท่านแน่ๆเลยพี่ค่ะ พ่อจากไปแล้ว ข้าเคย ข้าอยู่ข้างหลัง ต่อไปจะทำยังไง ข้าเข้าวังหลังมาหลายปีแล้ว ฝ่าบาทก็ไม่เคยโปรดปรานข้า ตอนนั้นโบรมกรก็ยัง วันหน้าพอแก่ตัวลงแล้ว ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะอยู่ยังไง
ไปไปไป <coughs> เงียบไปเลยคือไม่ต้องกลัวว่าฉันเป็นไร ไม่จะเป็นก็คือไม่ต้องห่วงกลัว
เจ้าเข้าใจไหม ช่างเถอะข้าดื่มกับท่านแล้วกัน ไม่ต้องพูดแล้วเราไม่เมาไม่เลิก
คนคือตอนนี้ทนค่าเยอะแล้วแบบ <coughs> เราขอไม่พูดนะทุกคนนะ เราจะแบบรีรีไปอ่ะ
ลองเท้าไหมอะ ตั้งแต่เข้ามาในวัง
<coughs> มันเจอไอพิษแล้วไอตลอด
ต่อไปเราจะเป็นสหายที่ดีที่สุดของข้า ท่านวางใจได้ ข้ จะไร้ความสามารถแต่ว่า
อืม
สามารถทำให้ฝ่าบาทชนะมันได้ เจ้า ตอนนี้กระหม่อม ทำ แรก
คือเห็นคนฆ่าต่อหน้าต่อตาแบบนี้ฉันควรจะทำอะไร
ฝ่าบาท จะหวั่นไหว หรือไม่
คนใส่กล่องไว้ดีแล้วนะ
สวยไหม
ตายแล้วทุกคน
ต้องงามมากๆ แล้วสิ ของพี่ค่ะ ข้า ดีนะ พี่คะ ไม่เชื่อหรอ ข้าเชื่อ สตรี ข้าจะทำให้เจ้า งามขึ้นงดงามขึ้น
อืม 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 เดี๋ยวอะไรอ่ะ เย้ มาตอนที่สองแล้วนะครับ อ๋อเฮ้ยมี เหลือคือเหลือกูสองคน ว่างั้นคือคือเหลือแค่เราแบบ มันนี่ทูคือสองเหรอ แล้วแค่แบบ บอกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมหนูกำลังอันนี้อยู่พ่อ
เยี่ยมฉันเลย
เอาล่ะ ดูสิ ว่าพวกใครจะอยู่ได้นานที่สุดในนี้
ใครอ่ะ
เหลืออยู่กับคือเหลือเรากับเพื่อน มี double T สามคนเนี่ยนะ อืม อืม
เขาไปยัง ข้าเป็นสตรี ทำตัวนั้นแล้ว ของเขาก็รู้ว่าข้าเป็นสตรีแล้วสิ ถ้าของเขาเอาเรื่องนี้เล่าให้ฝ่าบาทฟัง จะสวยแล้ว ทำไงดีล่ะ
อืม เก็บเลยไปเก็บเลย
ปรารถนาอำนาจของฝ่าบาทใช่ไหม
เธอฉัน ที่เธอและเธอและฉัน อย่ามายืนตรงนั้น อืม อืม อืมความสะอาดพ่อมึง อืม อืม อืมอืม
ข้าต้องรีบไปบอกเรื่องนี้ฝ่าบาท ไม่ได้พูดไม่ได้
อย่าไปอืม
กล้าทำกับของเขาเช่นนี้ เขาสมควรตาย ตาย ชาวของราชวงศ์แพร่ออกไป ฝ่าบาทเห็นหน้าของเขาก็จะเป็นอันตรายด้วย
ถูกมาเฝ้าแทนกันเหรอฮะ
หาที่ฮองเฮาเห็นตัวข้าอย่ามาพูดใส่ร้ายข้านะ
อืม
ฮองเฮาดื่มไปเยอะอาจรู้สึกไม่สบายตัวข้าเป็นห่วงพระนางข้าก็เลยแวะมาดูแม้กระทั่งข้าก็มาถึงยังไม่ทันได้เข้าไปเลยก็โดนเจ้าด่าแล้วข้ารู้สึกน้อยใจมากนะ ยังมีหน้ามาพูด ฮองเฮาไม่สบายก็เพราะเจ้าไม่ใช่เหรอเอาแต่ยุยงให้พระนางดื่ม แต่เท้าเซียว ท่านก็อยู่เหรองั้นพอดีเลย ยังโดนต่อว่าอีก ตาเข้าไป เราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้
ดีดีดีดาดีดูดูดีดาดีดา ไปไหน อืม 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 แหน่อาจจะเองจะเองอาจจะเองจะเอง กลับมากลับมากลับมาจะ จิกอีกอีกจิก มาทุกคนมา อืม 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 ทุกคน <coughs> เราจะสอนอะไรอย่างหนึ่งให้ทุกคนรู้เลยนะ ถ้าทุกคนเริ่มไปด่านเริ่มด่านที่สองปุ๊บอะแล้วเห็นว่าคนนั้นไม่ตุยอะ แล้วแล้ว อันเนี้ยเขาราคาเป็นแพงอะ <coughs> พยายามตามเขาไปเลยนะทุกคน เพราะว่าเขานั่นแหละเก่งมากเขาผ่านหลายรอบเขาได้เงินเยอะ ถูกไหมเออต้องตามเขานะทุกคน ห้ามอย่าตามแล้วไปเดี่ยวต่างหากว่าคุณเป็นคนเดียวล่ะก็มีสิทธิ์คุณอื้ออือแน่นอน up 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 เอาทุกคนเขาทิ้งเราอยู่เดียวแล้ว ตามเจ๊เข้าไปนะ ถือเลยสัน ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ทิ้งกันสิ